พระเจ้าสถิตกับท่านและสถิตกับท่านด้วย พี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวกับผมในเช้าวันนี้นะครับ พระคำของพระเจ้ามาถึงพี่น้องนะครับ อยู่ในสดุดีนะครับ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ ข้อที่แปดถึงข้อที่สิบเจ็ดครับ พี่น้องที่มีพระคัมภีร์แล้วเราเปิดแล้วเราอ่านไปด้วยกันนะครับ ผมจะอ่านจากฉบับแปลมาตรฐาน สองพันสิบเอ็ด นะ สิบเอ็ด นะครับ สดุดีหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ ข้อที่แปดถึงข้อที่สิบเจ็ดครับ พระองค์ทรงคลุมฟ้าสวรรค์ด้วยเมฆ พระองค์ทรงเตรียมฝนให้แผ่นดินโลก พระองค์ทรงทำให้หญ้างอกบนภูเขา พระองค์ประทานอาหารแก่สัตว์ และแก่ลูกกาที่ร้อง พระองค์มิได้พอพระทัยในกำลังของม้า พระองค์มิได้ทรงปรีดีในขาของมนุษย์ แต่พระยาเวห์ทรงปรีดีในคนที่ยำเกรงพระองค์ ในคนที่เฝ้าคอยความรักมั่นคงของพระองค์ ข้อที่สิบสองนะครับ เยรูซาเล็มเอ๋ยจงยกย่องพระยาเวห์ ซีโยนเอ๋ยจงสรรเสริญพระเจ้าของเธอ เพราะพระองค์ทรงทำให้ดานประตูของเธอแข็งแกร่ง พระองค์ทรงอวยพรบุตรทั้งหลายที่อยู่ภายในเธอ พระองค์ทรงประทานสันติภาพในเขตแดนของเธอ ทรงให้เธออิ่มด้วยข้าวสาลีที่ดีที่สุด พระองค์ทรงใช้พระดำรัสของพระองค์ไปยังแผ่นดินโลก พระวจนะของพระองค์วิ่งไปอย่างรวดเร็ว พระองค์ประทานหิมะอย่างปุยขนแกะ ทรงโปรยน้ำค้างแข็งอย่างขี้เถ้า พระองค์ทรงโยนลูกเห็บของพระองค์เป็นก้อนๆ ใครจะทนทานความหนาวของพระองค์ได้ พี่น้องครับ วันนี้สดุดีหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ เฉพาะข้อที่แปดถึงข้อที่สิบเจ็ด ความจริงแล้วถ้าพี่น้องมีเวลาพี่น้องกลับไปอ่านทั้งบทได้เลยนะครับ จะมีแค่ประมาณ ยี่สิบ ข้อเท่านั้นนะพี่น้องครับ อยู่ในสดุดีหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด พี่น้องโครงสร้างของสดุดีนะครับ สดุดี ตั้งแต่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ที่เป็นตอนท้ายของเล่มหนังสือสดุดีนะครับ จะเป็นบทที่พูดถึงการสรรเสริญพระยาเวห์และพี่น้องนะครับ จะเป็นบทในการสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระยาเวห์ สรรเสริญในสิ่งที่พระองค์คู่ควร กับการสรรเสริญครับ สดุดีหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด สรรเสริญพระยาเวห์อย่างน้อยสามประการนะครับ ในตอนต้น สรรเสริญพระยาเวห์ครับ ในการช่วยกู้ ที่พระยาเวห์ช่วยกู้และช่วยดูแลครับ คนที่ใจแตกสลายนะ คนที่ต้องการการเยียวยา คนที่ถูกกดขี่ข่มเหง คนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบครับนะ ประการที่หนึ่งนะครับ เหตุผลในการสรรเสริญพระยาเวห์ พระยาเวห์คนเหล่านี้แหละครับ คนที่จิตใจชอกช้ำ คนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบในสังคม คนที่ มีบาดแผล คนที่หัวใจแตกสลาย คนเหล่านี้นะครับ พระยาเวห์จะปกป้องเขา จะช่วยดูแลเขา นะ จะจัดเตรียมให้กับเขานะครับ อันนี้คือเหตุผลประการแรกนะครับ ที่เราสรรเสริญพระยาเวห์พระเจ้าของเราครับ พระลักษณะของพระองค์นะครับ แล้วก็ในข้อที่แปดถึงข้อที่สิบเจ็ด ที่ เอ่อ เมื่อสักครู่ที่อ่านนะครับ เราสรรเสริญพระยาเวห์ครับ ในฐานะที่พระองค์นั้นทรงจัดเตรียม นะ พระเจ้าทรงจัดเตรียมครับ ผ่าน การทรงสร้างของพระองค์นะ พระคัมภีร์บอกนะครับ พระองค์ทรงปกคลุมฟ้าสวรรค์ด้วยเมฆ นะ ทรงเตรียมฝนให้แผ่นดินโลก ทรงทำให้หญ้างอกบนภูเขานะ ทรงเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับ ประทานอาหารแก่สัตว์ และก็ลูกกาที่ร้อง นะ ทรง สิ่งเหล่านี้ครับ พูดถึงการจัดเตรียมของพระเจ้าครับ ผ่านสิ่งทรงสร้างของพระเจ้า และจริงๆแล้วก็มาถึงมนุษย์ด้วยนะครับ เพราะว่าวัฏจักรน้ำ การทรงสร้างทั้งหลายของพระองค์นะครับ ฝน นะครับ เมฆนะ สิ่งเหล่านี้ครับ ประทานน้ำครับ ต้นหญ้านะครับ ต้นไม้ ต้นพืชพันธุ์ต่างๆ ให้กับสัตว์ นะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับ เป็นการจัดเตรียมของพระเจ้านะ พระเจ้าทรงจัดเตรียมครับพี่น้อง นะ เราสรรเสริญ เหตุผลที่สองที่เราสรรเสริญพระเจ้าครับ เพราะพระเจ้า ทรงจัดเตรียมพี่น้อง ทรงจัดเตรียมให้กับเราทุกคนนะครับ พระองค์เป็นพระเจ้าที่เรียกว่ามีจิตใจกว้างขวาง พระองค์ไม่ใช่เป็นพระเจ้าที่ตระหนี่พี่น้องครับ และการจัดเตรียมของพระองค์นะครับ นะ ในพันธสัญญาใหม่บอกเลยนะครับ ว่าพระองค์นั้น ในพันธสัญญาเดิมพระคัมภีร์ทั้งเล่มนะครับ พูดถึงเรื่องว่าพระเจ้าจัดเตรียมนั้น พระเจ้าใจกว้างครับ จัดเตรียมให้ทั้งคนอาธรรม และที่คนชอบธรรมด้วยพี่น้องนะ ดวงอาทิตย์ขึ้น ดวงอาทิตย์นั้นก็สำหรับทุกคน ไม่ใช่เฉพาะคนชอบธรรมเท่านั้นครับ กับคนอาธรรมด้วย ฝนตกก็สำหรับทุกคน นี่คือ หัวใจของพระเจ้าของเรานะครับ พระเจ้าที่ไม่ได้จัดเตรียมเฉพาะ คนชอบธรรม เฉพาะคนที่นมัสการพระเจ้า เฉพาะคนที่เข้ามาหาพระองค์เท่านั้นพี่น้อง แต่พระเจ้าจัดเตรียมด้วยความรักของพระเจ้าครับ เพราะพระเจ้าจัดเตรียมให้กับแม้คนที่ปฏิเสธพระองค์ แม้คนที่หันหลังให้พระองค์ แม้คนที่เป็นศัตรูกับพระองค์ พระเจ้าก็ยังจัดเตรียมให้กับเขาพี่น้องนะ ผ่านธรรมชาติ ผ่านสิ่งทรงสร้างของพระองค์นะ ผ่านวัฏจักรของน้ำ ฝนนะ พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆ และสัตว์ต่างๆครับพี่น้อง อันนี้จึงเป็นเหตุผลนะครับ ที่เราเข้ามานมัสการพระเจ้า พระเจ้าผู้ทรงรักเราด้วยใจกว้างขวาง นะ แล้วก็ประทานการจัดเตรียมให้กับทุกคนเสมอเหมือนเท่าเทียมกันนะ ความรักของพระเจ้าครับนะ และประการที่สามนะครับ เราสรรเสริญพระเจ้านะครับ เพราะพระเจ้าทรงปกป้อง ปกป้องเยรูซาเล็ม ปกป้องคนของพระเจ้าพี่น้องนะ ในข้อที่ สิบสอง สิบสาม นะครับ บอกว่า เยรูซาเล็มเอ๋ยจงยกย่องพระยาเวห์ ซีโยนเอ๋ยจงสรรเสริญพระเจ้าของเธออันนี้เป็น คำสำคัญเลยนะครับหัวใจของสดุดีหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเลยพี่น้องก็คือเข้ามาสรรเสริญยกย่องพระยาเวห์ นมัสการสรรเสริญพระเจ้าเพราะข้อที่สิบสามครับเพราะพระองค์ทรงทำให้ดานประตูของเธอแข็งแกร่ง นะอวยพรบุตรทั้งหลายที่อยู่ภายในเธอประทานสันติภาพในเขตแดนของเธอ นะให้เธออิ่มด้วยข้าวสาลีในสิ่งที่ดีที่สุดนะ ภาพของการปกป้องจัดเตรียมครับ ให้กับ คนของพระเจ้าพี่น้องนะให้กับประชากรของพระเจ้าครับพี่น้องครับ โดยน้ำพระทัยทั่วไปพระเจ้าจัดเตรียมให้ทุกคนครับพี่น้องความรักของพระเจ้า ทั้งคนชอบธรรมและคนอธรรมที่ผมบอกนะครับในตอนกลางนะครับ สรรเสริญพระเจ้าที่พระเจ้าจัดเตรียม พระเจ้าดูแลทุกคนเท่าเทียมกัน แต่ว่าในตอนท้ายนะครับเราเข้ามาสรรเสริญพระเจ้าครับเพราะพระเจ้านั้นเปิดเผยสำแดงพิเศษครับให้กับคนที่เป็นลูกพระเจ้าพี่น้อง ให้กับคริสตจักรของพระองค์ครับซีโยนให้กับอิสราเอลครับคนที่เป็นประชากรของพระองค์คนที่พระเจ้าทรงทำพันธสัญญาด้วย พระเจ้าสัญญาครับว่าพระเจ้าจะปกป้องเขา นี่เป็นเหตุผลครับที่เข้ามาสรรเสริญพระยาเวห์ พระเจ้าแห่งพันธสัญญา นะเพราะพระเจ้านั้นพระองค์บอกว่าพระองค์จะทำดานประตูให้แข็งแกร่งปกป้องเขา จากภัยนะครับอวยพรบุตรทั้งหลายในในเธอให้เกิดให้เขาเกิดผล ให้เขาเกิดผลนะครับประทานสันติภาพครับในเขตแดนของเธอ สันติภาพก็คือว่าพระองค์เป็นกษัตริย์ที่ดูแล ประชากรของพระเจ้า พระองค์จะประทานสันติภาพครับ นะให้กับ คนของพระองค์ให้กับลูกของพระเจ้าพี่น้อง นี่จึงเป็นเหตุผลนะครับที่เราสรรเสริญพระเจ้า พี่น้องครับเช้าวันนี้ ผมอยากให้เราหาเหตุผล ในการเข้ามาสรรเสริญพระเจ้าครับพี่น้อง เหตุผลเพราะพระองค์ทรงสมควรครับเหมือนอย่างผู้ประพันธ์สดุดีหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนี่นะครับ เหตุผลที่เรามานมัสการและสรรเสริญพระเจ้า พี่น้องครับพระเจ้าของเราที่เรานมัสการไม่ใช่พระเจ้าที่เรียกว่าบ้ายอนะครับ ไม่ใช่พระเจ้าที่เรียกว่า ชอบให้คนมายกยอสรรเสริญตัวเองนะไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่น้องครับ อันนั้นไม่ใช่พระเจ้าที่เรานมัสการครับ เรามานมัสการพระเจ้าเหมือนอย่างสดุดีนี่นะครับผู้ประพันธ์สดุดีเข้ามานมัสการพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงสมควร ได้รับคำนมัสการจากเราพี่น้อง นะและมีหลายเหตุผลครับร้อยพันแปดเหตุผลเลยพี่น้อง ที่เราจะเข้ามานมัสการพระเจ้าของเราพี่น้องครับ นะพี่น้องเช้าวันนี้ผมอยากให้เรา หาเหตุผลในชีวิตของเราครับ ที่เราเข้ามานมัสการพระเจ้าของเรา นะการช่วยกู้ของพระเจ้าในชีวิตของเราครับ พระเจ้าช่วยกู้อะไรเราบ้างในชีวิตของเรา พี่น้องลองนับทบทวนพระพรดูนะครับ สิ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตของเราครับ สิ่งที่พระเจ้าปกป้องชีวิตของเรา นะสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมครับ จัดเตรียมให้กับเรา บางคนพระเจ้าจัดเตรียมงานให้กับเรานะพี่น้องนะขอบพระคุณพระเจ้าครับ บางคนพระเจ้า จัดเตรียมครอบครัวที่ดีให้กับเรา จัดเตรียมคริสตจักรจัดเตรียมที่อยู่อาศัย นะจัดเตรียมงานที่ดีให้กับเรา จัดเตรียมลูกให้กับเรานะครับ พระเจ้าปกป้องเราพี่น้อง พระเจ้าปกป้องเราจากอันตรายต่างๆนะครับ และพระเจ้าช่วยเหลือเยียวยาอย่างเหตุผลข้อที่หนึ่งนะครับในตอนต้น เหตุผลที่มานมัสการพระเจ้าเพราะพระเจ้า เยียวยารักษา ปกป้องคนที่ใจแตกสลาย คนที่ชอกช้ำ และกำใจ <laughs> คนที่ มีบาดแผล พระเจ้าปกป้องดูแลคนเหล่านี้ครับ หญิงม่ายลูกกำพร้า นะครับคนต่างด้าว พระเจ้าประทานการปกป้องให้กับเขาครับประทานการดูแลให้เขา เมื่อเขาเข้ามาหาพระเจ้านี่คือเหตุผลครับที่เราเข้ามานมัสการสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องครับ เช้าวันนี้ ผมอยากให้เราทบทวนนะครับมีเหตุผลอะไรไหมที่เราเข้าสมควรที่จะเข้ามานมัสการพระเจ้าครับ เพราะพระเจ้าของเราสมควรได้รับการสรรเสริญ พระเจ้าของเราคู่ควรครับ ที่จะได้รับคำสรรเสริญจากปากของเรา พระเจ้าของเราคู่ควรครับที่จะได้รับการนมัสการจากปากของเรา พี่น้องอย่างที่บอกอย่างที่ผมบอกนะข้อสิบสองนะครับความจริงแล้วเป็นธีมเลยครับเป็นหัวใจของ สดุดีหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด สดุดีหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเปิดออกมาด้วยนะครับในข้อที่หนึ่งนะครับและจบท้ายนะครับ ว่าสรรเสริญพระยาเวห์ อย่างที่ผมบอกนะครับสดุดีตั้งแต่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบตอนท้ายครับ พูดเฉพาะเลยครับเรื่องให้สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระยาเวห์ เปิดมาด้วยสรรเสริญพระยาเวห์จบลงด้วยสรรเสริญพระยาเวห์ข้อที่ยี่สิบตรงกลางข้อที่สิบสองที่เป็นหัวใจนะครับของสดุดีหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ก็พูดถึงเยรูซาเล็มเอ๋ยจงยกย่องพระยาเวห์ ซีโยนเอ๋ยจงสรรเสริญพระเจ้าของเธอ พี่น้องครับวันนี้ เราเข้ามานมัสการพระเจ้าของเรานะครับ ขอบพระคุณพระเจ้าให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้เข้ามาสรรเสริญนมัสการพระเจ้า เพราะพระเจ้าทรงคู่ควรที่จะได้รับคำสรรเสริญได้รับคำนมัสการได้รับการนมัสการจากลูก ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าจัดเตรียม ขอบคุณพระเจ้าสำหรับที่พระเจ้าปกป้อง ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งดีที่พระเจ้าทำ ดูแลผู้ที่ได้รับการกดขี่ข่มเหง ดูแลผู้ที่อ่อนด้อยกว่า ดูแลผู้ที่เป็นหญิงม่ายลูกกำพร้า คนยากจน คนที่เจ็บป่วย ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้านั้นไม่ทอดทิ้งคนเหล่านี้เลย คนที่มีบาดแผลในจิตใจ พระองค์ทรงสมควรได้รับคำสรรเสริญ เพราะสิ่งดีของพระองค์ เพราะความประเสริฐของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการจัดเตรียมของพระองค์ พระองค์ทรงจัดเตรียมน้ำพระทัยที่กว้างขวางของพระองค์ พระองค์ทรงไม่ได้เพียงจัดเตรียมเฉพาะ คนที่รักพระองค์เท่านั้น แต่พระองค์ทรงจัดเตรียมให้กับแม้กระทั่งศัตรู แม้กระทั่งคนที่หันหลังให้กับพระองค์ พระองค์ก็ไม่ทอดทิ้งเขา พระองค์ทรงจัดเตรียมให้กับมนุษย์ทุกคนด้วยความรัก ของพระเจ้า ที่เกินความคำบรรยายได้ พระองค์จึงคู่ควรกับคำสรรเสริญและการนมัสการ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับฟ้าฝนที่ตกอย่างเป็นฤดูกาล ขอบคุณพระเจ้าสำหรับผลผลิตในท้องทุ่ง ต้นไม้ที่เกิดผล ข้าวในนา ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้ลูกมีสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ เป็นเพราะน้ำพระทัยของพระองค์ ลูกขอบคุณพระองค์ ลูกสรรเสริญพระองค์ อธิษฐานกราบทูลในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับ หัวใจของคริสตชนนะครับ คือหัวใจของการนมัสการพระเจ้า และขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้อง สองประการเท่านั้นแหละครับ เราอยู่เพื่อนมัสการพระเจ้าครับ และขอบพระคุณพระเจ้า มีเท่านี้เองจริงๆพี่น้องครับ สรุปของมนุษย์นะครับ มีเท่านี้จริงๆครับ เราอยู่เพื่อนมัสการพระเจ้าครับ และทุกสิ่งที่เราทำครับ เราทำเพื่อนมัสการพระเจ้าพี่น้อง การนมัสการพระเจ้าในภาพเล็กนะครับ ก็คือเหมือนสดุดีเนี่ยครับ เข้ามาร้องเพลง เข้ามาขอบพระคุณพระเจ้าด้วยคำพูดของเรา นมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์ ดังนั้นคริสเตียนนะครับ จึงมาทุกวันอาทิตย์ครับ มานมัสการพระเจ้าร่วมกัน เราไม่ขาดการนมัสการนะครับ เรามานมัสการพระเจ้าร่วมกันครับ เป็นชุมชน เพราะพระองค์คู่ควรการนมัสการ ภาพกว้างคือเรานมัสการด้วยชีวิตของเราพี่น้อง ถ้าเราเป็นลูก เราเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ครับ นะ เป็นพี่ที่ดีกับน้อง เป็นน้องที่ดีกับพี่นะครับ สิ่งเหล่านี้ครับ คือการนมัสการพระเจ้าครับ ถ้าเราทำงานที่ทำงานครับ เราทำงาน อย่างตรงไปตรงมา ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ทำงานด้วยความขยันหมั่นเพียร นะ ทำงานด้วยความรักคนในองค์กร นะ สิ่งเหล่านี้ครับ คือการนมัสการพระเจ้าครับ ในชีวิตของเรา เรานมัสการพระเจ้าด้วยคำพูดพี่น้องครับ ด้วยการกระทำครับ เราไม่พูดคำหยาบคายนะครับ เรานมัสการพระเจ้า นะ ด้วยคำพูดของเรา ไม่พูดคำหยาบคายครับ ไม่นินทาใคร ไม่กล่าวร้ายใครไม่ให้ร้ายใครครับ นะ ให้คำพูดของเราเป็นการนมัสการพระเจ้า สิ่งดีที่เราทำพี่น้องเราทำงานสังคมสงเคราะห์เราช่วยเหลือคนอื่น นะครับเราทำสิ่งดีต่างๆนั้นเป็นการนมัสการพระเจ้าพี่น้องครับไม่ใช่การยกตัวเองขึ้น แต่ทั้งหมดนั้นนมัสการแด่พระเจ้า ด้วยหัวใจที่ขอบพระคุณพระเจ้าครับ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับเราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าปกป้องเรา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการจัดเตรียมของพระเจ้าทุกอย่างในชีวิตของเราหัวใจขอบพระคุณพระเจ้าและที่สำคัญที่สุดเลยครับที่เราคริสตชน ขอบคุณพระเจ้าไม่ได้เลยนะครับก็คือขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูคริสต์เจ้าครับ ผู้ทรงสิ้นพระชนม์จัดเตรียมความรอดให้กับเรา ให้เรามีความกลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้ามีสามัคคีธรรมกับพระเจ้าครับรับสันติสุขในหัวใจ สันติภาพกับพระเจ้าคืนดีกับพระเจ้าครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับคือสิ่งที่เรา เป็นเหตุผลล้านแปดเหตุผลนะครับที่เข้ามาสรรเสริญนมัสการและขอบพระคุณพระเจ้าอาเมนนะครับพี่น้องครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับในเช้าวันนี้พระเจ้าอวยพรนะครับ